สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
เริ่มต้นประเด็นของวันนี้หนีไม่พ้นกระแสคลิปพุ่มไม้ ที่เหล่าคนดังทั้งหลายได้ออกมาทำ จะเรียกว่าเพื่อโปรโมทหนังหรืออะไรนั้น และหมอลำดังที่ทำคลิปนี้ก็ออกมาชี้แจงทุกอย่างก็ถือว่าจบไปแล้ว แต่ว่าถึงแม้จะเคลียร์และชี้แจงให้ เอฟ ซี เข้าใจ และจบไปแล้วจริง ด้านกระแสคำว่าคลิปพุ่มไม้ ก็ยังคงเป็นที่สนอกสนใจบรรดา เอฟ ซี ทั้งสองฝั่ง สองฝ่ายก็ยังคงถกเถียงกันไม่จบในประเด็นนี้
คำว่าคลิปพุ่มไม้ แน่นอนพูดคำนี้ทีไรหนีไม่พ้นต้องนึกถึงหมอลำซิ่งคนดังแพรวพราวแสงทอง ก็ตั้งแต่มีข่าวฉาวแห่งปีมานี้ก็มีคำว่าพุ่มไม้ตามมาด้วยตลอด จนเรียกได้ว่าแทบจะกลายเป็นโลโก้ของหมอลำซิ่งคนดังแพรวพราวแสงทองไปเลยสำหรับคำนี้ ว่ากันว่านึกถึงพุ่มไม้ต้องนึกถึงแพรวพราวนั่นเอง
ด้วยประเด็นนี้ที่ถกเถียงกันมาตลอด วันนี้แอดก็ได้นำเอาความคิดเห็นจากเพจดังเพจหนึ่ง ชื่อเพจป้าหนิงดีเค ซึ่งได้ออกมาพูดแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันแบบค่อนข้างดุเด็ดเผ็ดมันกันเลยทีเดียว เพจนี้จะพูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นการทำคลิปพุ่มไม้นั้น ไปฟังกันเลยจ้า
ฝากถึง ผู้เกี่ยวข้องในวงการหมอลำทุกคนนะฮะ นี่เสียงจากประชาชน ชาวโซเชียล ผู้รักความเป็นธรรม บอกเลยนะ ว่าเป็นผู้รักความเป็นธรรม ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของ วงการหมอลำใครทั้งนั้น เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบฟังหมอลำ แต่ทีเนี้ย คือสิ่งที่จะออกมาพูดเนี่ยเพราะเห็นว่า ผู้หญิงคนหนึ่งหรือว่าหมอลำคนหนึ่งอ่ะถูกโดดเดี่ยว แล้วก็ถูกรุมขย้ำรุมรังแกมาโดยตลอดนะคะเหตุผลจากเนื่องจากเลิกกับผัว เอ่อก็คือไอเด็กเอ่อไอไอเด็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากนั้นมาเนี่ยไอ story พุ่มไม้พุ่มไม้ คนนั้นก็เอาไปเล่น คนนี้ก็เอาไปแสดง มันผ่านมาเนิ่นนาน จะจะจะสองปีแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ ทุกคนเอาไปล้อเลียนพุ่มไม้พุ่มไม้น้ำพุพุ่มไม้ คุณก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร เรื่องจริงมันคืออะไร เรื่องเรื่องเท็จมันคืออะไร คนทุกคนที่มาทำคลิปกันตอนเนี้ยก็เป็นคนนอก อืม เป็นแค่คนที่รับ ข้อมูลจากเด็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฝั่งเดียว จะจริงจะเท็จเรื่องเนี้ยมันก็จบแล้ว เพราะว่าทั้งคู่เนี่ย ก็มีปัญหาแล้วก็เลิกกัน เลิกร้างกันมาเป็นสองปีแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ คนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องน่ะ ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาคำพูด คำพูดปากเปล่าของฝั่งเดียวจากฝั่งผู้ชายเนี่ย ไปสร้างผลงานสร้างคอนเทนต์ล้อเลียนไม่แล้วไม่จบ อย่างไอ้ตัวผู้ใหญ่บ้านเองมันก็เอาไปสร้างเป็นละคร วงจรวงเวียนแต่ไอ้เรื่องวางขาของเมียมันนี่แหละทั้งกีบวมกีหอม ก็ทำมาแล้วทั้งไอ้กากีกาแกไอ้ชาละวันชาละแตดอะไรก็ทำมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ เห็นใจแพรวพราวเขาบ้างถ้าไม่เห็นใจก็ไม่เป็นไรนะให้เขาโดดเดี่ยวก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ไม่จำเป็นที่หัวงอกหัวดำในวงการหมอลำจะต้องไปย้ำคิดย้ำทำกับไอ้มุกบ้านๆเนี่ยไอ้มุกเฮอเฮอหมอยเนี่ยไอ้มุกพุ่มไม้พุ่มอะไรอันนี้คือฉันไม่ได้ดราม่านะ ฉันไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่ฉันรู้สึกว่าคุณกำลังดูถูก ชาวเขาเรียกว่า ชาวประชาชนที่เขาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำทั้งหลายแหล่ เพราะบางครั้งอ่ะเขาก็อึดอัดแต่เขาก็พูดไม่ได้นะเพราะว่า บางบางครั้งเขาก็คือชอบทุกฝั่งไงแต่มันอึดอัดนะเวลาเห็นพวกคุณ จงใจที่จะไปล้อเลียนแค่คนคนเดียวก็คือแพรวพราวเพราะฉะนั้นไอ้พฤติกรรมอย่างเงี้ยวงการหมอลำทั้งวงการต้องหยุด ให้มันเป็นแค่เรื่องของไอ้เด็กเลี้ยงแกะแล้วก็ไอ้เด็กหือหือไม้อย่างไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของมันไปเพราะมันคือคู่กรณีส่วนไอ้อีหัวงอกหัวดำคนอื่นไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไป ย้ำคิดย้ำทำนะไปแสดงละครหรือไปเอามุกบ้าๆบอๆพวกเนี้ย ถึงแม้ว่าคุณจะออกมาตอแหลหรือมาอ้างเฮ้ย ใครๆก็ พุ่มไม้ไม่ได้มีของมึงคนเดียว คือใช่พุ่มไม้ไม่ได้มีของใครหรอกมันไม่มีของแม่มึงด้วยซ้ำมันไม่มีของใครหรอกแต่คือการที่ทำออกมาก็รู้อยู่ว่าหมายถึงใคร ใครเขาก็รู้ว่าเวลามามาทำมุกเนี้ยมันก็คือทำใส่แพรวพราวเขาก็รู้อยู่เพราะมันเป็นสิ่งที่ไอ้ผู้ใหญ่บ้านเด็กเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันเอาไปเป่าขมองแล้วก็เป่าข้อมูลเนี่ยเสกใส่พวกมึงทุกตัวไงอืมโอเคป่ะล่ะอืม แสดงออกมาปั๊บเขาก็รู้แล้วอ่ะอีแพรวพราวโดนอีกแล้วซึ่งมันไม่โอเคนะ คือไม่ได้รู้สึก อะไรนะไม่ได้อินแล้วก็ไม่ได้เศร้าหรือไม่ได้เสียใจอะไรนะแต่คือ แค่อยากคืนความเป็นธรรมให้กับ เอ่อวงหมอลำสังคม สังคมมันจะได้หากินหาอยู่กันไปปกติใช่ไหมไม่ใช่ทุกอย่างไปไปลงที่เขาหมดอยากจะทำคอนเทนต์คิดคิดไอเดียขึ้นมาเองสิทำไมต้องสารบนอยู่ก็แค่ไอ้พุ่มไม้พุ่มไม้ลองจินตนาการถ้ามึงอ่ะ โดนด่าเป็นอีพุ่มไม้พุ่มไม้บ้างอ่ะสามปีสี่ปีเอามึงไปแสดงละครแสดงมุกนี้ตลอดล้อพ่อล้อแม่มึงอยู่อย่างนี้ตลอดพวกมึงจะรู้สึกยังไง มึงไม่ชอบเขา มึงอยู่วงการหมอลำด้วยกันมึงไม่ชอบเขา ก็ไม่เป็นไร ไม่ชอบเขาก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้องไปนั่งสร้างคอนเทนต์ลักษณะอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าล่ะ โอเค ฝากไว้ให้คิดนะ หัวงอกหัวดำกันแล้ว ไม่ชอบก็ทำมาหาแดกในในในวงตัวเองไป แต่ไม่ใช่ว่าไปไปกระโดดงับมุกของไอเด็กไอเด็กเลี้ยงแกะที่มันป้อนให้เล่นกันเล่นกันไม่แล้วไม่เลิกแก่จนจะลงหลุมกันแล้วแต่ละคนแต่ละคนนะโอเคแย่
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ฟังคลิปจบแล้วมีความเห็นสำหรับเรื่องนี้ยังไง ถูกหรือผิดในความคิดเห็นทุกท่าน ทุกคนสามารถพูดคุยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอดก็ต้องไปแล้ว คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ ส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า